ดาวเทียมนาซานะครับบอกว่า A23a นี่คือรหัส คือชื่อของภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ กำลังเดินทางเข้าสู่ ภาวะสุดท้ายแล้วก็คาดว่าอาจจะละลายหมดไปภายในปีนี้ ดาวเทียมที่เฝ้าติดตามดูภูเขาน้ำแข็ง A23a เป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งแตกตัวออกมาจากแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาในปี 1986 แสดงให้เห็นว่าภูเขาน้ำแข็งลูกดังกล่าวนี้ กำลังเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับอย่างน่าทึ่งปกติจะเป็นสีขาวคือถ้าเขาเย็นจัดจริงๆน่ะจะเป็นสีขาวแต่พอเริ่มเป็นสีฟ้านี่คือสัญญาณว่า กำลังอยู่ในช่วงของการละลาย คือเมล มุ่งหน้าไปสู่การละลายและสลายไปอย่างสิ้นเชิงครับ ภาพถ่ายดาวเทียมบอกว่าในช่วงเวลาสั้นๆภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาที่กำลังแตกสลายนี้เปลี่ยนจากสีขาวเหมือนหิมะเป็นสีฟ้าสดใสเนื่องจากน้ำที่ละลายไหลมารวมกันในโพรงบนพื้นผิวของมันครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่านี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าถึงวาระสุดท้ายของภูเขาน้ำแข็งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาน้ำแข็งที่มีอายุยืนยาวที่สุดเท่าที่เคยมีการติดตามมาเนื่องจากน้ำที่ละลายนั้นอาจจะไปเร่งการสลายของตัวมันเองครับคริสชูแมนนักวิทยาศาสตร์ด้านโลกจากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์บอลติมอร์เคาน์ตี้บอกว่า ผมไม่คิดว่า A23a จะอยู่รอดไปจนถึงฤดูร้อนของซีกโลกใต้ได้ ภูเขาน้ำแข็งมีสีต่างกันด้วยเหตุผลหลายประการครับคุณผู้ฟัง หลายๆลูกมีสีขาวราวกับสีหิมะเนื่องจากฟองอากาศที่ติดอยู่ในน้ำแข็งขณะที่มันก่อตัวซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการกระเจิงและก็การสะท้อนแสงด้วย เมื่อน้ำแข็งมีอายุมากขึ้นมันจะอัดตัวลงทำให้ฟองอากาศนั้นถูกบีบออกไปแล้วก็ทำให้น้ำแข็งนั้นโปร่งใสมากขึ้น วัสดุที่ติดอยู่ในน้ำแข็งอาจทำให้น้ำแข็งมีสีเขียวในขณะที่น้ำแข็งบริสุทธิ์นั้นจะมีสีฟ้าครับ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ A23a ภูเขาน้ำแข็งอายุ 40 ปีนี้ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งสีฟ้าแบบทั่วไป แต่เป็นภูเขาน้ำแข็งที่กำลังละลายอย่างรวดเร็วขณะลอยอยู่ในน่านน้ำที่อุ่นกว่าในฤดูร้อนของเขตระหว่างมหาสมุทรแอนตาร์กติกแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกใต้ระหว่างหมู่เกาะฟอกแลนด์และก็เซาท์จอร์เจียนั่นเอง หลังจากที่มันแตกตัวออกจากธารน้ำแข็งฟิลเนอร์ของทวีปแอนตาร์กติกาในปี 1986 ไอ้เจ้า A23a นี่ก็เกยตื้นอยู่บนพื้นทะเลเวดเดล คงสภาพเดิมอยู่ 30 ปี จนปี 2023 หลุดออกมาจากเพื่อน แล้วก็ไปติดอยู่ในกระแสน้ำวนที่เรียกว่า South Taylor เป็นเวลาหลายเดือนก่อนที่จะหลุดออกมาแล้วก็เดินทางต่อไปในเส้นทางที่แปลกประหลาดคือไปสเปะสปะไปเรื่อยนะครับ ในปีที่แล้วเดือนมีนาคมภูเขาน้ำแข็งได้ติดอยู่กับพื้นทะเลครับ แล้วก็หลุดออกมาได้ในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนี่เองแล้วก็จากนั้นขนาดของมันก็เริ่มที่ลดลงอย่างรวดเร็ว การสลายของ A23a นั้นเป็นสิ่งที่คาดการไว้มาหลายเดือนแล้วครับโดยนักวิทยาศาสตร์เฝ้าดูชิ้นส่วนที่แตกออกมาในอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเดือนมกราคมปีที่แล้วนี้ พื้นที่โดยประมาณของมันอยู่ที่ 3,640 ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนั้น แต่ในเดือนกันยาที่ผ่านมานี้มันหดตัวเหลือเพียง 1,700 ตารางกิโลเมตรหลังจากที่ชิ้นส่วนหลายชิ้นนั้นแตกออกมา และวันที่ 9 มกราคม เดือนนี้ที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี้ยคุณฟัง ขนาดของมันนั้นลดเหลือเพียง 1,182 ตารางกิโลเมตร นะครับนาซาระบุไว้ว่า A23a นั้นกำลังใกล้จะแตกสลายอย่างสมบูรณ์เนื่องจากน้ำที่ละลายสะสมอยู่ น้ำหนักของมันนั้นกดทับรอยแตกที่อ่อนแอและทำให้รอยแตกเหล่านั้นเปิดออกเร็วขึ้น ในภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงให้เห็นว่าพื้นผิวดูเหมือนจะมีขอบสีขาวนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการโค้งงอที่ขอบเนื่องจากน้ำแข็งละลายที่ระดับน้ำลักษณะที่เหมือนคูเมืองนี้จะกักน้ำไว้ที่ละลายไว้ทำให้มันไม่มีทางไปนอกจากทะลุผ่านภูเขาน้ำแข็งอย่างเดียว นะครับตอนนี้ A23a กำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่รู้จักกันในชื่อสุสานภูเขาน้ำแข็งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเกาะเซาท์จอร์เจียที่ซึ่งมันจะละลายแล้วก็รวมตัวกลับเข้าสู่มหาสมุทร ชูแมนกล่าวว่าผมรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่เรามีทรัพยากรดาวเทียมที่ช่วยให้เราติดตามและก็บันทึกวิวัฒนาการของมันได้อย่างใกล้ชิด เจ้า A23a กำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกับภูเขาน้ำแข็งแอนตาร์กติกาอื่นๆแต่เส้นทางของมันนั้นยาวนานและก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์มากมายอย่างน่าทึ่งยากที่จะเชื่อว่ามันจะไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยเขาติดตามเขาศึกษาก็มีความผูกพันนะพวกนักวิทยาศาสตร์ ทีนี้คุณผู้ฟังครับ ก็มีคำถามตามมาว่าเอ๊ะ สมมุตินะ ถ้ามีการสมมุติว่า น้ำแข็งทั้งโลกละลายหมด น้ำแข็งทั้งโลกละลายหมด ประเทศไทยเราอะจังหวัดไหน จะอยู่ตรงไหนจังหวัดไหนจะจมบ้างน่าคิดนะ เขาก็ไปสำรวจแล้วก็คาดการณ์ว่าเอาคาดการณ์แบบว่าเลวร้ายที่สุดคือน้ำแข็งละลายหมดเลยนะ ซึ่งโอกาสที่มันจะเกิดนั่นน่ะเป็นร้อยปีพันปีนั่นเราคงไม่อยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งโลกเรานั้นไร้น้ำแข็ง นะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าน้ำแข็งที่ปกคลุมขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้เนี่ยธารน้ำแข็งบนยอดเขาแล้วก็แผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์ละลายหมดสิ้นจากโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวินาทีทุกวัน สิ่งที่ตามมาอันดับแรกครับคุณผู้ฟัง ระดับน้ำทะเลจะพุ่งสูงขึ้น 60-70 เมตร นั่นอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิประเทศของทุกทวีปนะครับรวมถึงประเทศไทยเราด้วย ลองไปสำรวจดูไหมครับว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง กรุงเทพปริมณฑล พื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงสมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีปทุมธานีจะจมอยู่ใต้น้ำครับเนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มติดชายฝั่ง ภาคกลาง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมจะได้รับผลกระทบหนักจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอันนี้เขาก็ ขนาดทุกวันนี้ก็หนักอยู่แล้วทุกฤดูน้ำหลากนะครับจังหวัดกลุ่มนี้คือเป็นจังหวัดที่แบบเป็นจังหวัดรับน้ำเลย ภาคตะวันออกครับพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลชลบุรีระยองจันทบุรีตราด กลายเป็นทะเลหรือว่าพื้นที่น้ำท่วมถาวร ภาคใต้จังหวัดชายฝั่งทั้งฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามันนะครับสงขลาปัตตานีนราธิวาสภูเก็ตพังงากระบี่ จะถูกน้ำท่วมอย่างกว้างขวางแล้วก็เกาะต่างๆอาจจะจมหายหรือมีขนาดเล็กลง พื้นที่ลุ่มแม่น้ำราบที่ราบริมแม่น้ำสำคัญครับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขง และก็แม่น้ำตาปีจะเผชิญกับน้ำท่วมแบบถาวร มาดูมุมมองของการเปลี่ยนแปลงของ ภูมิประเทศไทยกันบ้างนะครับแนวชายฝั่งจะร่นลึกเข้าไปในแผ่นดิน ที่ราบลุ่มขนาดใหญ่จะกลายเป็นทะเลสาบหรือว่าทะเลใหม่ ภูเขาสูงบางลูกอาจจะกลายเป็นเกาะเนื่องจากถูกล้อมด้วยน้ำครับ พื้นที่สูงในภาคเหนือและก็ภาคตะวันตกจะกลายเป็นเกาะแผ่นดินใหญ่ที่รายล้อมด้วยน้ำทะเล ผลกระทบที่ตามมา ประชาชนส่วนมากจะต้องอพยพจากพื้นที่ถูกน้ำท่วมแน่นอน โครงสร้างพื้นฐานครับถนนโรงพยาบาลสนามบินก็จะได้รับความเสียหาย การเกษตรและอุตสาหกรรมในพื้นที่ลุ่มต่ำจะถูกทำลาย ระบบนิเวศชายฝั่งป่าชายเลนและก็แหล่งน้ำจืด จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าสูญหายไปอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือเป็นการ คาดการณ์ว่า เป็นฉากจำลองที่รุนแรงที่สุด นะครับคือหมายความว่า ถ้าผมดูอย่างเงี้ยผมดูอย่างเงี้ยคือนี่คือหมายว่าน้ำแข็งที่ขั้ว โลกเหนือ กับขั้วโลกใต้ไม่มีแล้วนะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหลายร้อยปีหรือว่าพันปี ถึงจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ นะครับแต่ทุกวันนี้ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้ำทะเลมันกำลังสูงขึ้นต่อเนื่องจากภาวะโลกร้อนแน่นอน นะครับแล้วก็ อย่าลืมว่าการละลายของน้ำแข็งอะไรพวกนี้มันไม่ได้ละลายตูมเดียวทีเดียวแล้วมาเลยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเหตุการณ์ที่ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยมีแน่นอน เพราะว่าไม่ทันได้ปรับตัวหรือว่าไม่ทันได้ เตรียมตัวหรือว่าปรับเปลี่ยน ให้อยู่รอดได้ยังไงแต่นี่คือมันละลายทีละเล็กละน้อยละลายทีละเล็กละน้อย ผมเชื่อว่ามนุษย์มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดแล้วก็มนุษย์ฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์นั้นก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนก็ทยอยย้ายถิ่นฐานหนีน้ำที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแหละ นะครับก็คงจะไม่ตูมทีเดียวมา มีการคาดการณ์ครับคุณผู้ฟังภายในปี 2550 ปีนี้ปีอะไร 2050 ปีนี้ 2026 ก็อีกประมาณ 24 ปีข้างหน้า ระดับน้ำทะเลในประเทศไทยอาจเพิ่มขึ้น 30-50 เซนติเมตร ความถี่และความรุนแรงของน้ำท่วมชายฝั่งจะเพิ่มขึ้น พื้นที่ลุ่มต่ำจะเผชิญความเสี่ยงมากขึ้น ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจะทวีความรุนแรงขึ้น ถึงแม้ว่าการละลายของน้ำแข็งทั่วโลกจนหมด อาจจะเป็นเพียงแค่ฉากจำลองที่ใช้เวลาหลายร้อยหรือว่าพันปีถึงจะเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าเริ่มต้นขึ้นมานานแล้วทีละเล็กทีละน้อยและทวีความอัตราส่วนในการละลายมากขึ้นทุกปีมากขึ้นทุกปี อย่างมีนัยสำคัญ และตอนนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบกับชีวิตผู้คนอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้คือการวางแผนและก็การปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงครับคุณผู้ฟังทั้งในเชิงผังเมืองโครงสร้างพื้นฐานการเกษตรรวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายฝั่งนะครับนี่เป็นเรื่องที่มีแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับคุณเดชาธรบอกว่าเรื่องนี้ concern มากคือกังวลมากคือภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวนะมันเป็นเรื่องของคนหลายคนเป็นเรื่องของคนทุกคนนะผมว่าอย่างนี้เดียวกันนะคือเราอย่าไปคิดว่าเราอยู่เชียงใหม่แล้วเราเป็นอยู่ในพื้นที่สูงเราคงไม่เป็นไรหรอกใช่อะเราอยู่พื้นที่สูงไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าลืมว่าเหมือนเราอยู่บนเกาะแล้วเราเหมือนเราอยู่ในบ้านที่บ้านเราน้ำไม่ท่วมบ้านชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเราท่วมหมดแต่ถามว่าเราจะออกจากบ้านยังไงคือเราก็ได้รับผลกระทบอยู่ดีไม่ว่าทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเหมือนกันครับถ้าวันนี้เหตุการณ์นี้มันเริ่มรุนแรงเกิดขึ้นจริงการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ของมนุษย์ก็จะมาแออัดอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดอย่างเช่นคนที่อยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีอยู่ภาคใต้ที่เขาอยู่ติดทะเลเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาโดนน้ำท่วมแน่สมมุตินะเขาก็ต้องหนีมาอยู่ที่สูงก็คือมาอยู่ที่เชียงใหม่และเชียงใหม่เป็นไงเชียงใหม่ก็จะได้รับผลกระทบจากความแออัดของประชากรที่เพิ่มขึ้นระบบสาธารณูปโภคที่เตรียมไว้อาจจะปรับตัวหรือไม่เพียงพอไม่ทันเนี่ยเห็นไหมคือมันกระทบหมดนะครับเนี่ยอย่างเรื่องภูเขาน้ำแข็งกรีนแลนด์นี่เป็นเรื่องที่ฮือฮามากนะครับว่าไอ้เจ้า A23a เนี่ยเป็นน้ำแข็งที่ก้อนใหญ่ที่สุดที่หลุดออกมาจากแผ่นน้ำแข็งอ่ะแล้วก็เขาตามดูมาเป็นหลายสิบปีแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเขาจะหายไปแล้วเอางี้ดีกว่าน้ำแข็งที่ละลายเนี่ยมันจะกลายเป็นปริมาณน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น